ดู fight ต่อจากนี้ตัดหนึ่ง
Eyes on that location. Every little bit helps.
ตัดสอง ตัดสาม ตัดสี่
Not working alone.
ห้า
Could have helped.
นี่
There will always be Avengers.
สวัสดี ครับวันนี้มาเล่น Black Widow Show
The ones from my world,
Is your top priority.
well, is a prisoner of the collective.
เป็นตัวที่อยากเล่นตั้งแต่เห็นเกมมาแรกๆแล้ว เมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อยครับ
I'm fine, don't mind me.
พยายามผมเป็นพวก quick scope ยิงนะ บางครั้งก็ใช้
That topped me off.
ใช้ยิงแบบแช่นานๆอ่ะ
Thanks.
อันนี้อันนี้งงมากตายได้ไงก็ไม่รู้
Widow is operational again.
ของจริงมันหลัง จากนี้
Hostile ahead.
The captain is down. Everyone listen to me.
แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าเทียบอยากเล่นอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ทีม damage ขาดไปเยอะนะ เหมือนผมช่วงแรกที่ยิงไม่ค่อยโดนอะไรเงี้ย
Help a friend. Friends, gather around. Take a nap.
ยิงไม่โดน
I am ready to put on a show.
แบบตัวอื่นมันสแปมได้เร็วกว่า นี่ฝั่งตรงข้ามใช้ตีเยอะนะครับ ทำได้แค่หนี
That topped me off. Thanks. Plasma's hot.
โดนหัวไปไอรอนแมน
I spy some bad guys.
ใช้ตีผม ผมลืมนะครับ ก็ไม่เชิงลืมอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องกดแช่ด้วย แบบ ulti ของ Black Widow กดคลิกซ้ายแช่ด้วยเพื่อเพื่อชาร์จ นี่เนี่ย
I've tagged a hotspot.
นี่ นี่
Medic! Imagine how much Tony could have helped.
Sorry for Nat's enemies.
ตำแหน่งยืนผมแรกๆยืนไม่ค่อยดีหลังๆเริ่มปรับแล้วเพราะรู้สึกว่าเออตัวเองยืนยืนแหลมไปหน่อย
Help get that vehicle to its destination.
พยายามตัดให้เพื่อนตัวไหนตัวไหน damage แรงพยายามโฟกัสตัวนั้นก่อน
Irony.
That topped me off.
เพิ่งพูดว่าตำแหน่งแหลมนะ
No getting away now.
You don't have to fight alone.
Back to your hell.
นี่ เมื่อกี้ไม่ได้ฟุกนะครับ คือคำนวณไว้แล้ว ล้อเล่นล้อเล่น
You dish it out. I can take it.
อันนี้กำลังสำรวจ map อยู่ว่าเออไปยืนตรงไหนดี
Shake it off. You're halfway there. Keep going.
อันนี้มาได้แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมสังเกตแล้วตัว Black Widow มันเป็นตัวเข้าเข้าลึกก็จริงอะแต่มันก็ออกเร็วได้เหมือนกันอะไร เงี้ย
We're headed underground. Stay close.
Team player.
พอ fight จะเริ่มผมก็ลองหาที่ดู ว่าจะยืนตรงไหนได้บ้าง
Gather round. Us against the world.
Defensive layers. Nice.
Behind us. So
อันนี้หาหาไม่เจอ
Almost there.
นี่ตาย
Turn back now.
Render me
คือยังไม่ชินแบบนะ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องยืนตรงไหน
I am ready to put on a show. The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
แป๊บยิงไม่โดน <laughs> เออ
I spy some bad guys.
นี่ พอเริ่มจับทางได้แล้วว่า เออ ยิง ค้างก็ได้นี่หว่า
Target marked.
เราไม่ต้อง quick scope ก็ได้อะไรเงี้ย
Buy me more time.
Take
Looking for a new challenge.
As it
Double K O!
Quick scope มันก็ได้นะ ซูม ค้างก็ได้
Here comes some serious damage.
รู้สึกว่าซูมค้างก็อาจจะดีกว่า มันก็แล้วแต่กรณีเราที่เลือกใช้เลยเนาะ
Makes me feel good.
คือมันก็ยังใหม่ด้วยแหละ เพราะมันเป็นเกมที่เพิ่งมา ก็ต้องศึกษากันเรื่อยๆ
Help, friends. That's it! Don't let anything stand in your way.
นี่ได้ buff จากเพื่อน แต่ว่าเพื่อนเรา aggressive เลย เราแรง เราแรง นี่สองนัดตาย สองนัดพอ ดูตำแหน่งการยืนนะ ผมแทบจะเห็น เห็นฝั่งตรงข้ามหมดเลย หาที่ยืนฉีก ฉีก ฉีกยิงต่อ
Focus on the battle.
I've got that extra lethal feeling.
เมียนตีละ
Render me assistance.
มาเหยียบหัว
Bring on the chaos.
Mind the exploding plasma!
แลนติ
Plasma?
ลืมชาร์จอีกแล้ว
The current score is three,
ยิงมายี่สิบตัว
two, zero. Time to switch things up, including which side you're on.
We're, you know, out. <laughs> I'm trying to build my brand.
กลับกัน ย้ายมาเป็นฝั่ง defense บ้าง อันนี้คือเพื่อนกำลังสอนนะว่าเราสามารถกด ชาร์จเพื่อ
The battle starts in five,
เพื่อยิง ulti ของ Black Widow ได้
four, three, two, one. You have to stop them from securing the mission area.
พยายามจะ one shot
I've got that extra lethal feeling.
ให้
The Guardians of the Galaxy are misfits.
Mantis <laughs> boost boost damage
Home.
เหมือนเขาเอา Black Widow มาสู้ผมด้วยนะ อีกฝั่งหนึ่ง
Render me assistance.
ผมก็หาแบบตำแหน่งมุมยิงไปเรื่อยๆอ่ะมันเรายังไม่ชิน map อะเนาะ ยิง swap ยิงสลับกันไป เวนอมเข้าลึกมาก ตายเลย พอมันใกล้ผมก็ถอยละ
Focus on the battle.
เพื่อน boost ให้ ยิงไม่โดน
Keep your eyes on this spot.
ฮอกอาย หนึ่ง
Every little bit helps.
เฮ้ย snipe เฮ้ยเขามีโล่
Me to be helpful.
เราพยายามฉีก เล่น snipe อย่าอย่าพยายามอยู่ที่เดิมนี่ตัดได้หนึ่งขออีกตัวเพื่อนเฮ้ยเจ็บ
Another one bites the dust.
อีกตัว
For my friends.
Eyes peeled, people. We got a sniper.
เฮ้ย ใครอะ เออ ลืมไปว่าตัวนี้มันมี skill E เนาะ
You look tired.
ยิงไม่โดน
You Plasma? And that's why you're a legend, Widow. Hostile ahead.
ออกไอ หนึ่ง
Focus on the battle.
โอ้กลับก่อน
This is real firepower!
พยายามยิง ulti ไอ้ Rocket ก่อน
All clear.
รู้สึกว่า มันน่าจะโกง
Amplifiers down.
ก็เลยเลยยิงก่อน
Here comes some serious damage.
แล้วก็กลับมา swap ยิงเหมือนเดิม เฮ้ยเพื่อน spam Magneto เพื่อน Magneto จะตาย
Your god is suffering.
Rocket ยิงไม่โดน อ้าว
Plasma?
Let me help. I am ready to put on a show!
Magneto เจ็บ
Friends, gather around! Take a nap.
ยิงไม่โดน
Never miss!
ลูน่าเขาใช้ ulti ยิงไงก็ไม่ตายนะที่โกงมาก ulti ลูน่า
I never wanted to fight him.
I spy a sniper.
We have to hold this area.
ฮอกอายเพื่อนฮอกอายแหลม
Bring on the
โอ้ยยิงไม่โดน
Enemies are here.
เฮ้ยเพื่อนเราตัดไปสามเพื่อนเราตัดไปสี่เวอร์มาก
I'm counting on you, friends. Let me help.
Every little bit helps.
นี่ Black Black Widow เอ้ย
Sniper is no longer a threat.
เออตาย Venom มาอันนี้ Venom หนึ่ง Venom เจ็บ โอ้โหอันนี้ยิงไม่ทันนะเหมือนลิงเลย Venom
I am wounded. Who will keep your eyes on this spot?
อย่างก็ทาซาน
Only sixty seconds left.
Oh, I'm fine.
ออกไอ
Me.
ผมเห็นสองตัวไม่ดีละถอยดีกว่าถอยดีกว่า
Focus on the battle.
เพื่อนโดนตัด
I'm opening a portal.
โอ้ยิงไม่โดนเลยครับ
Our enemies are here.
นี่ ดู fight ต่อจากนี้ตัดหนึ่ง
Eyes on this location.
There. Down to thirty seconds.
Looking for a new challenge.
นับนะตัดหนึ่งแล้วนะ
Plasma?
ชาร์จตุ้ม ulti
Every little bit helps.
ตัดสอง ตัดสาม
K O.
ตัดสี่
Three.
ห้า
Wow, four in a row.
นี่
Target neutralized.
The final ten seconds.
Let's bust this place up.
คือถ้ามีเวลาเล่นเยอะกว่านี้ก็คือแบบ one trick ไปแล้วอะ <laughs> แต่ไม่ค่อยแนะนำนะตัวเนี้ย มันถ้าถ้าเรายิงไม่โดนดา damage ใน
Zero.
ในทีมมันจะขาดไปเยอะอะไรเงี้ยอืมอาจจะไม่ work อาจจะมีตัวที่ดีกว่า
Epic victory!
เรียกสมดุลกว่าแบบทำ damage ได้ได้ได้เยอะกว่านี้ เอ็ม วี พี ต้องเราแล้วปะนี่